สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมานะครับ พบกันในเกม Mobile Legends กันอีกครั้งนะครับ ในโหมดแรงนะครับผม เฮ้ย พี่เลนกลางอีหนู อันดัสกูตายเป็นที่เรียบร้อย ผมเล่นเป็นตัวเมจนะครับผม ยิงไปหน่อยหนึ่งที อีกดาวหนึ่งก็ขึ้น อีพิก 4 แล้วนะ หนีทำไมวะ เอาดิ ไม่ต้องหนี นี่ไงล่ะ มาเองต้องได้นะ พี่มาเองอย่างนี้ต้องได้นะ ทีเดียว ทีเดียว แม่งเอ้ย ถ้าเล่นเป็นเมจต้องดูทีมให้เยอะๆนะครับ ว่าแก๊งกันตรงไหนอะไรอย่างงี้นะ หุย ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่ ไปช่วยเพื่อนตีเต่าก่อน ตอนนี้ ไม่ต้องละ อันดัสกูโดนอีกแล้วเนี่ย เอาเลย มาลัดช็อต ลัดช็อต ตาย เมจเขาเพิ่งมานะ ถือว่าช้าไป มาจะไม่ได้แล้วล่ะ ไปเลนกลางต่อนะครับ กลับไปเลนกลางต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน็ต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  ปิงฮะเมื่อกี้ปิง โอ้ย ด้านบนด้านบน เฮ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ย โอ้โห ไม่น่าไปเอากับมันเลย 1-3แล้ว ด้านบนเพื่อน ไม่หมูหมากาไก่นะฮะ บอกได้เลย <laughs> ผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะ ต้องใช้สมาธินิดนึง ไอ้พวกนี้ก็เหมือนคอนใน ROV อะ ทั้งนั้นแหละ เฮ้ย มันมาเยอะ โอ้โห แม่งมากี่ตัวนะ ด้านล่างหนักเลย ด้านล่างหนักหน่วงเลย เฮ้ย เคลียร์คลิปก่อน ฮัลโหล เขาอยู่ข้างล่างเราก็ต้องมาข้างล่างนะ เออ กลับไปเลนกลางครับ เพื่อนเอาเต่าอยู่ฮะ ไปช่วยครับ อยู่บนสามต้องช่วยนะ โทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ เราได้เต่ามา เหมือนไปแย่งเต่าเพื่อนเลยวะ ได้ครับ ได้มาหนึ่งตัว ด้านบน ไม่มีอันติด้วย เสียป้อม แต่ว่าข้างบนก็เอาป้อมเขาได้หนึ่งป้อมเหมือนกัน ถือว่าเท่าเทียม เน็ตเป็นอะไรวะเนี่ย เน็ต เอาเลย flicker หนีเลยเหรอ ยัดเลย บังให้เพื่อนครับ สวย มี ulti มายัดเลย อยู่นี่สองตัว หาย ดักสวย ต้องเอาจริงนิดนึง เอาจริงนิดนึง เริ่มสำแดงฤทธิ์แล้ว ตัวนี้ผมก็ถือว่าเป็นเมนของผมเหมือนกันนะ ค่อนข้างถนัดนะ อยู่ในพุ่มหรือเปล่า เช็คก่อน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ แตก เราไม่ต้องกลัวครับ เรามี อุ๊ย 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 ก็กลัวละ โอ้โห ไม่ทัน จะ flicker ไม่ทัน โดน stun ครับ stun แล้ว stun อีก เพื่อน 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 อันดิส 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 7-7ครับ โคตรสูสี เฮ้ย ใจเย็น อันดิส อันดิสกู <laughs> เกือบไปแล้ว เฮ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง แตก ไปไหน ไปไหน แม่งรอดอีก โคตรเซ็ง รอดไปได้ไงวะ เอาป้อมมันคืน มันหายว่ะหายทั้ง map flicker แล้วไม่มีต้องระวังนะ มันมาละ กดดันเลยครับ เราตัวได้อยู่ ดันเลนดัน creep ได้นะ ตัวของเราเนี่ย ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ประเด็น ไอ้เหี้ยอีกแล้วเฮ้ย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  แม่งเอ้ยมาตอนเขาจบเรียบร้อยไปเสร็จสิ้นกันหมดละ แตกทีเดียว เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อน นี่ไม่ได้นะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว มันอยู่แถวนี้แน่เลย แยกดันดีกว่า น่าจะได้ป้อมแล้วนะ คีแป้งดันมาตรงพอดีไปอีก ยังไงก็แตกครับอย่างนี้ ไปกลางไปกลาง damage ulti ไปไหนวะโอ้โห นี่ไงล่ะ โอ้โห ไปเหมือนกัน โอ้ สวยมากเลยครับพี่ เราอะต้องอยู่กับเพื่อน แต่เราไปแยกดัน เฮ้ย ใจเย็น มันมีดัก มันมีดัก โอ้โห แล้วมันถึงป้อมในแล้วเนี่ย เคลียร์คีปก่อนสิวะไอ้บ้าเอ้ย มึงเห็นคีปไหมเนี่ย โอ้ยกู จะเอาคนอย่างเดียวเลยแม่คุณเอ้ย อุ๊ย โอ้โห กูรอละ แม่งรอดักตรงพุ่ม ไม่ได้เลย พรุ่งนี้ไม่ได้เลย โคตรทุเรศเลย สกอร์ทุเรศมาก ดีๆละ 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 ใจเย็น ใจเย็น หายใจเข้าออก ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน แพ้แน่นอน แพ้แน่นอน เฮ้ย แม่งเอ้ย เละตุ้มเป๊ะเลย มันมาเป็นทีมแน่นอน 1,000,000%เลย เฮ้ย แรงจังวะ เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยกันหน่อย กูไม่กล้าเข้าพุ่มเลย บอกตรงเถอะ สวย สวยเพื่อนสวย สวย มันแตกแล้วล่ะ มาดิสัตว์ เอาไงล่ะ สักทีเถอะวะ มึงไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ย ไม่บุกวะ ใครพลาดโดนอะบอกเลย เจ็บนะ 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 เอาไง เฮ้ย ใจเย็น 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 แตกแน่นอน นั่นสวย ใครพลาดโดน เอาดิ ไอตัวนี้ตัวไอ้นี่มัน นี่ไงล่ะ ตัวแบกเหรอ แตกห่าไปดิ ตัวแบกเหรอคะ ตัวแบกเหรอคะ กูไม่พลาดแล้ว กูไม่พลาดแล้ว กูไม่หลุดทีม ไม่หลุดไอ้นี่แล้ว ไม่ต้องอินิที จัดเลย เอาแม่งเลย บุกกลับ บุกกลับ <laughs> มาดิสัตว์ มาดิ มาดิ เอามึงคืนมั่ง ตะกี้มึงทำอะไรกูไว้ฮะ มึงทำอะไรกูไว้ฮะ ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องออกจากบ้าน มาดิ โอเค มาแล้ว สวย เอามัน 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 เออ ตัวแบก ตัวแบก ใช่ไหม ได้ข่าวว่าตัวแบก โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ทัน โอเค สวยเพื่อน เอาป้อมมัน เอาป้อมมัน เออ ป้อมล่าง ป้อมล่าง ตบป้อมล่างมัน เอาเว้ย เข้าถึงป้อมแล้ว หลอดยังอยู่ด้วย เรียบร้อยชนะครับ ก็มาดี แล้วไง หืม มาเป็นทีมเหรอคะ โดนสิฮะ ขึ้นอีพิก 4 จัดปะ 2 ดาวด้วย โอ้โห ได้แต้มดาวบวกเพิ่ม งดงาม 6.2 เอ้า เล่นใช้ได้ด้วยเหรอ ได้ทองมาเฉย ค่า4ตาย5 แอสซิสต์ 7แต่ผมรู้สึกว่าผมก็เล่นไม่ค่อยดีนะ ตอนนี้ ต้นเกมอะ ช่วงต้นเกม โอเค กลางเกมเนี่ยสติหลุด ไปแจก2ตัว 3ตัว แล้วพอเลทเกมค่อยกลับมาตั้งสติได้อีกที ทีมนู้นเล่นดีนะ เล่นดีหลายคน เล่นดีแทบทุกคนอะ ทำ damage ไปเท่าไหร่ 23% นะครับ 65,000 รับ damage 14% 72,000 เข้าร่วม teamfight 50% ก็ถือว่าโอเคอะนะ ทีมนู้นเล่นดีนะ score kill 22-18 เหนือกว่านิดหน่อยนะครับ มีช่วงกลางเกมมาเกือบแพ้แล้ว เกมเขานำนะ ช่วงกลางเกม ต้นเกมถึงกลางเกมเขานำมาตลอดเลย late game เขามาโดนพลิก fight เรียบร้อยเลยนะ จังหวะตรงกลางนั่นแหละ ที่ทางตัวแท้งตัวโรมเขาเข้ามานะ ก็โดนฆ่าเสร็จปุ๊บก็รวนเละก็เละตรงนั้นเลย แล้วก็โดน snowball ยาวๆเรียบร้อยนะครับ โอเคนะ ตามนี้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาติดตามชมกันครับ ว่าจะเล่นตัวอะไรแล้วก็เกมอะไรกันต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ